สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พบกับช่องนาย ชาแนล ครับพี่น้อง มาเบิ่งความคืบหน้าบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ก็ฝนตกเซาไปหว่างบ่จักโมงนี่พี่น้องนะครับ มื้อเช้าก็ตกแฮง บรรยากาศบ้านก็สิประมาณนี้แหละครับ รอบๆ พ่อใหญ่เพิ่นมาตัดหญ้าหน้าบ้านออกให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามพี่น้อง เพิ่นมาขนหญ้าไปให้งัวหม่องหนึ่งนี่พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในครับ นี่ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วครับ หลังจากฝนตกไปมื้อเช้า ตกอย่างแฮง เดี๋ยวครับ มื้อนี้มาเบิ่งว่าช่างเพิ่นปูกระเบื้องฮอดไสแล้ว โอ้ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง นะครับ แป๊บเดียวครับ มื้อเดียว เพิ่นปูมื้อวานมื้อเดียว ลายกระเบื้องก็อย่างงามนะครับ ลายที่กระเบื้องแม่หน่อยเลือกไว้ เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่ครับ โทนนี้ ถือว่าปูได้หลายเติบพี่น้อง ถือว่าปูแค่มื้อเดียว ฝนก็ตกอีกแล้วมื้อเช้านี้ มื้อนี้ก็ถือว่าทีมรถตู้เพิ่นก็เห็นว่าออกไปแล้วมั้งพี่น้อง ก็อยู่แค่บรรดาพ่อบ้านนะครับกับแม่บ้าน ส่วนโครงการข้างหลังนี่ครับก็เหลือแค่มุงหลังคาเด้พี่น้อง มื้อเช้าก็ฝนตกช่างมันก็บ่ได้เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม ก็สิค่อยเป็นระเบียบไปล่ะพี่น้องเพราะว่าในช่วงนี้ก็ช่วงงานก่อสร้างอยู่ กระเบื้องปูรอบบ้านนี่ยังบ่ทันปูบ่ทันแล้วอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า กระเบื้องนี่สั่งมาสั่งพิเศษมา ก็เหลือรอบบ้านยังปูบ่ทันแล้ว นี่ครับบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ครับโทนกระเบื้อง สวยงามครับก็รอเบิ่งครับ รอเบิ่งความคืบหน้าไปเรื่อยๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ในช่วงนี้ครับช่วงหน้าฝนนะครับ ว่าแต่งงานต่างๆก็สิ นะครับ ช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดงานยากแหน่ พี่น้องก็ท่าติดตามรับชมครับ ช่วงนี้ก็หมอลำเปิดวงหลายพี่น้อง อาจจะมีอุปสรรคเรื่องฝนแหน่ นะครับอนาคตข้างหน้าแม่น้อยเพิ่นสิ พื้นพิมพ์ลายพี่น้อง นะครับเทคอนกรีต แล้วพิมพ์ลายเอา เพราะว่าแบบนี้สิงามกว่านะครับถ้าเทพื้น มันก็สิ สี ออกประมาณ ขาวๆนะครับคันพิมพ์ลายก็สิเป็นลวดลายกระเบื้อง นะครับลวดลายต่างๆ บ้านส่วนใหญ่เขาสิใช้ พิมพ์ลายเอาพี่น้อง นะครับพื้นพิมพ์ลายแล้วก็เคลือบด้วย น้ำยานะครับ มันก็สิเงางามเด้พี่น้อง เพราะว่าบ้านแต่ละหลัง เพิ่นเฮ็ดกัน นี่แหละครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ถือว่า สวยงามครับในส่วนต่างๆก็เริ่มขยับขึ้นแล้ว ส่วนออฟฟิศใหม่ก็ปูกระเบื้องไปได้ ครึ่งหนึ่งแล้ว ขนาดมื้อเดียวเด้อพี่น้อง เพราะว่าทีมช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานเร็ว ในทุกส่วนทุกฝ่าย เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ รอเบิ่งความคืบหน้าไปเรื่อยๆพี่น้อง อย่าทันดราม่าเด้อว่าโอ้ยสร้างบ่เข้าจักเทื่อ ขนาดมื้อเดียวก็ยังเกือบแล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งไปอีก ให้โอกาสกันแน่ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้นาย ชาแนล ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ